เอาละค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มีการอัปเดตอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเราว่าคลิปนี้น่าจะลงไปเป็นวันที่ 15 เอ๊ะ 15 ใช่ วันที่ 15 เนาะ เพราะว่าเราเข้าอีเวนต์นี้เราก็จะนอนเลย วันนี้ Dragon Adventure เนาะ เราก็จะมีอีเวนท์ที่กำลังจะเข้ามาในไม่ช้านี้ค่ะ ในไม่ช้านี้หมายถึงในไม่ช้านี้จริงๆนะ ก็คืออีเวนต์ SOLSTICE นะคะ ซึ่งเราได้ข่าวว่าในนั้นอ่ะมันจะมีมังกรอยู่ ประมาณ 3 ตัวเนาะ เพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็คือ ตัว V W อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่ามันก็จะมี <laughs> ตัวเขาเรียกว่าอะไร โซล่ามาด้วยนะคะ ซึ่ง Hexalos ก็มาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้คือเรากำลังจะรอเขาดาว เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนเขาดาวมาให้ดูเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้แบบถ่ายเต็มๆหรือเปล่า แต่ว่าเราถ่ายเผื่อไว้ก่อน เผื่อเราไม่ทัน เพราะนี่เป็นพวกแบบชอบลืมดูเวลาไง แล้วก็ไม่ทัน ตอนนี้นะคะเราเหลืออีก 11 นาทีนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ตัวเลขก็นับถอยหลังลงเรื่อยๆเลยเนาะ ถ้าเกิดว่ามันใกล้เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัดเอาอีกทีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา ประมาณ 1 นาทีครึ่ง อีกประมาณนี้นะคะ ก็ทุกคนเหมือนยืนบูชายันหน้าที่วาร์ปอะ ก็จะเป็นอย่างนี้ บูยาชัน <laughs> แต่ว่าทุกคนก็คือ อะไรนะ หรือ เราไปกด <laughs> อะไรอะ ทำไมเป็นอย่างนั้นอะ ทำไมเราวาร์ปอ๋อ หรือเราไปกด วาร์ปไปที่เพื่อน <laughs> no เดี๋ยวเรา กลับไปเซิร์ฟเดิมก่อนนะ ไม่ต้องกลับไปเซิร์ฟเดิมแล้ว วาร์ปไปเดี๋ยวไม่ทันนะคะ เวลานับถอยหลังก็คือ ไม่ถึงอีก แล้วนะคะ ไม่ถึง1นาที อีกประมาณ 30 วินาทีนะคะ ก็คือรอให้มันนับ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือมือสั่นเนาะ ตื่นเต้น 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 <laughs> มีประสบการณ์แบบรอเขาดาวอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะ รอจนกว่าน้องจะนับเสร็จนะคะ วิ่งเล่นรอ 5 4 3 2 1 0 คลิก play กันเลย โอ้โห มีประกาศด้วยนะคะ อีเวนต์ SOLSTICE Event World has unlocked เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปกันเลยนะคะ หวังว่าจะไม่แหลก <laughs> นี่แบบประสบปัญหาแหลกคือเยอะมาก ที่เราบอกว่าเราจะไม่ได้อัดในแท็บเล็ตนะคะ เพราะว่า cutscene เรามาดู cutscene เลยค่ะ บางอย่างที่เหมือนจะมีบางอย่างที่มาคุกคามโลกของ Solstice จากบนท้องฟ้านะคะ มีเรื่องมานั้น แล้วก็มีอุกกาบาตของแสงอาทิตย์ตกลงมายังพื้นโลกเนาะ แล้วก็มีประตูที่สามารถไปหาไข่ได้เนาะ แล้วเราก็ต้องต่อสู้นู่นนี่นั่นให้ได้รางวัลมาจาก Solstice Dragon นะคะ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดแท็บตรงนี้ก่อนเนาะ โอเคค่ะ ปิดแท็บเรียบร้อย อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือเป็นม็อบนะคะ แล้วก็เป็นลูกออฟ มันก็คือไอ้เต้าข้างๆตรงนี้นะ เต้าตัวนี้เดี๋ยววงกลมให้ดู ตรงนี้ ตรงนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะ อุ้ย ลืมปิด <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูม็อบตรงนี้เลยเนาะ เหมือนกับว่าถ้าเราฆ่าม็อบได้เนี่ย เราก็จะได้ลูกออฟอันนี้มาด้วย อันนี้นี่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะ มันกดไม่ได้ด้วยให้ตายเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราเอา Mother Dragon มานะคะ เอามาฆ่าม็อบเนาะ ตัวนี้งำงำงำโอ๊ยโอ๊ยมันคือบ่อใดล่ะ <laughs> เฮ้ย ทำไมเล่นในโทรศัพท์มันยากลำบากจริงเลย มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราต้องใช้ตัวเล็กๆหน่อยแล้ว อย่างเช่นน้องปลาฉลามสีทอง สีทองนี่เข้ากับอีเวนต์ดีเสียจริง มันมีม็อบตัวไหนบ้างให้เราฆ่า ตอนนี้ก็เป็นบอสนะคะ เวลาการเกิดบอสเนาะ เดี๋ยวเราจะรอบอสเกิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเลย ม็อบ spawn แล้วนะคะ เราแบบ attack น้อง attack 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 ได้ แล้วเราก็จะได้มา มันน่าจะสุ่มนะคะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่แล้วนะ น่าจะไม่เกิน 1-5 แล้วมั้ง นี่คิดว่านะ เดี๋ยวเราก็ รอม็อบกันอีก หมายถึงรอบอส <laughs> ก็จะรอบอสกันอีกนะคะ แล้วบอสก็ได้ปรากฏตัวแล้วนะคะ แล้วก็จากไปอย่างรวดเร็ว โอเค ปรากฏตัวแล้วจากไปอย่างรวดเร็ว แน่นอน ว่ามังกรเยอะขนาดนี้ ใครจะไปต้านทานไหว ก็คือ เราก็ต้องฟาร์มไอ้ลูกออฟอันนี้นะคะ ไปจนถึง ประมาณ30กว่าๆเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูนะ นี้ประตูนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ มุมกล้องงงๆนิดนึงนะคะ นี่ ประมาณ30อัน แล้วเราถึงจะปลดล็อกประตูนี้เพื่อไป เก็บ กล่องที่มันจะสุ่มว่ามันจะมีไข่อยู่ข้างในหรือเปล่านะ ถ้าไม่ผิดน่าจะประมาณนั้น แล้วก็ตรงนี้ จะเป็น spin wheel นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ที่จริงแมปมันก็ คล้ายๆเดิมเลยนะ แต่ย้ายที่ spin wheel มาแค่นั้นเอง แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบ spin wheel นะคะ เราจะกด spin ไปเลย ดูซิว่าจะได้อะไร อ๋อ <laughs> ทำไมไม่ได้ไข่อะไข่อยู่ตรงนี้เอง เราได้ ต้นไม้ปาล์มของ เขาเรียกว่าอะไร แบบนี้มานะคะ เดี๋ยวเราจะไปบินสำรวจแมปกันเลยเนาะ ใช้ตัวอะไรบินดี ขอใช้น้องนี้บินดีกว่านะคะ อุ้ย ลืมเก็บน้องฉลาม มาบินทั่วแมปกันเลย เราจะบินชมแมปเนาะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะเก็บลูกออฟได้ก็คือไม่ต้องไปแย่งตีกับคนอื่นก็คือเก็บอันนี้แทน สำหรับใครที่เล่นในมือถืออย่างเงี้ย เวลาจะไปตีม็อบมันยากเนาะ แล้วก็ต้อง คือมันก็ง่ายอะ แต่ว่ามันยาก ถ้าไม่มีเซิร์ฟ private ก็คือโดนคนอื่นแย่งตีม็อบกันแบบระนาว แต่ว่าการเก็บอันนี้มันก็ดีเนาะ ไม่มีใครแย่ง แต่มันก็ช้าหน่อยนิดนึง เพราะว่า ม็อบที่มันเร็วก็เพราะว่ามันมี ม็อบมันอ่อนอะ เขาเรียกอะไร ม็อบมันกาก มันไม่ได้ แข็งแรงขนาดนั้นนะคะ แล้วก็จะมาตรงนี้อีก จะมีไอ้ตัวเนี้ยจะมีอยู่ทั่วแมปเลยนะ แล้วก็จะมีแท่นตรงนี้ไว้บอกจุด spawn ด้วยว่ามันจะ spawn ตรงไหนบ้าง รอบๆแมปเลย ปิ้ง เนี่ยสมมติอันนี้เราก็ได้มา2อันนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เรา ได้ปลดล็อก ประตูตรงนั้นแล้วเนาะ แล้วก็จะมาอัดให้ดูอีกทีนะคะ แต่ตอนนี้ขอฟาร์มลูกออฟไปอีกเนาะเฮ้ย อ๋อไม่มีอะไร อันนี้ก็ตกใจไงว่าลูกออฟที่เก็บไว้มันหายไปไหนอ๋อ เอาไปเข้าวันนั้นหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกที <laughs> ดูกันอีกทีตอนลูกออฟเราครบ30นะคะ บาย ค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บ ลูกอันนี้มาได้ มากมากพอสมควรแล้วนะ เราก็จะมาเปิดประตูเลย แล้วก็เสียไป22 เพราะว่าเราใส่ไปก่อนหน้านี้แล้ว8อันเนาะ เวลาในการปิดมันก็จะมีเหมือนว่า 30 ต่อ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราจะหามังกรบินไปสำรวจก่อนเลยเนาะ ที่นี่มันก็จะเป็นสถานที่ที่ให้เก็บ กล่อง แล้วก็ บางทีมันอาจจะสุ่มได้ไข่เนาะ เดี๋ยวเราไปหากล่องมาเลยดีกว่า แล้วเราก็เจอกับกล่องอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเก็บกันเลย มันก็จะเก็บเหมือนพวก เก็บ ทรัพยากรต่างๆเนาะ ในแมป แบบวิธีการฟาร์ม แล้วเราก็จะได้พวกสุ่มพวกนี้มาหรือไม่ได้ได้ไม่ได้มันก็จะสุ่มเนาะ
ละค่ะ แล้วเราก็ กลับมาเล่นในคอมกันอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็วันนี้เราอัดวันที่ 15 เนาะ แล้ว เราก็จะมาดูตรงนี้กันเลย ก็คือมันจะเป็นแท่นที่ มันจะอยู่ในถ้ำนะคะ ตรงนี้มันก็จะมี เป็นเหมือนแท่นทำ quest เนาะ อย่างเช่นอันเนี้ย Hexarius Hash Farm ก็จะเป็น quest เหมือน กำจัด 75 mobs in any world ก็คือ เขาเรียกอะไร ฆ่าม็อบใน โลกไหนก็ได้ แล้วก็จะเพิ่ม อย่างเช่น อันเนี้ยก็จะเพิ่ม 1% มานะคะ อันนี้เรามี เขาเรียกว่าอะไร Game Pass Lucky Egg นะ มันก็จะอาจจะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านิดนึง นะคะ เราแบบทำอารมณ์เหมือนอีเวนต์ตายอะ ทำ quest ไปเรื่อยๆก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเนาะ อย่างเช่นอันนี้จะเป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ H นะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น quest ของเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของโซล่า นะ อย่างเช่นไฟล์ 2 X นะคะ ก็จะได้เปอร์เซ็นต์มา 0.5 นะคะ หาตาแตก แล้วเหมือนกับว่าเราไม่รู้นะคะว่ายังไง แต่ว่าถ้าทำ quest นี้หมดมัน มันจะได้อันนี้หรือเปล่า มันจะได้โวคมอสหรือเปล่า หรือว่ามันจะได้เปอร์เซ็นต์ ได้โวคมอส อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีเวลาจำกัดนะคะว่า quest นี้ทำได้จนถึงตอนไหนนะคะ ตอนนี้อีก7ชั่วโมง quest นี้จะเปลี่ยนนะคะ เหมือนอีเวนต์ตายเลย แล้วเราก็หาไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็สุ่ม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 จนกว่าจะได้เนาะ ซึ่ง ทั้งหมดมันน่าจะเป็นเท่านี้นะคะ ถ้าไม่ผิดเนาะ <laughs> มันน่าจะมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเรา อาจจะทำคลิป เปิดไข่หรือเปล่า อาจจะมีนะ หรือว่าไม่มีก็แล้วแต่ เพราะนี่เป็นคนดวงเกลือ อาจจะทำคลิปมาแกล้งตัวเองว่าแบบ <laughs> ดวงเกลือขนาดไหนกันเชียว <laughs> เนาะ เดี๋ยวเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนนะคะ ที่มารับชมช่องของเรา ฝากกดติดตามช่องนี้และกดไลค์ กด Subscribe มันก็กดติดตาม <laughs> อีกแล้ว แบบชอบพูดแบบ ไลค์ Subscribe กดติดตาม ซึ่ง Subscribe กดติดตามมันก็อันเดียวกันปะ งงตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย